ของพระธรรม สาธุ สังฆาสุปฏิปติ สาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธัญจะ ธัมมัจจะ สังฆจา สารนังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกตัง เทเสสิงภิกขุสังฆัสสะ สัมมุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสารนังเขมัง เอตังสารณพุทธมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันเกษมของข้าพเจ้า พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสารณมาตัมมะ สัพพะทุกขาปโมจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังจะเลยาหัง สัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจะประพฤติ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสารนังเสวะ ปากีนิสัง อนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่พ้นออกจากทุกข์ ในอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด
สาธุ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ครั้งต่อไปอยู่วัดโพธิ์ทองบ้านนางัวเด้อคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนวันที่28วันที่28กันยายน ภาคเช้าเพิ่นก็สิทอดเทียนทอดกัน ยามแลงเฮาก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ไปทั้งเช้าทั้งแลงกันว่า เอาไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ขอนอบน้อมกราบนมัสการ ขอขมาพระอาจารย์ดังพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ หากว่าข้าน้อยดำผิดพลาดไป ขอ โทษโปรดให้อภัย กรรมอย่าได้ติดตามคำเขตโยยาเอเข้ามาในเขตอาราม ทุกทุกคนหวังจะทำความงาม บุญกุศลขอให้ติดตาม สร้างความงามกันทุกคน เบื้องต้นคารวะบูชา ด้วยธูปเทียนและมาลาต่อพระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณไป แต่ละข้อใดๆขอให้ได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรม ขอให้บุญนำคุ้มครอง บุญกุศลขอให้เป็นสะพานทอง รองรับพวกข้าน้อยด้วยเถิด ขอแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย จะขอลากลับ ก้มวันทากลับคืนสู่บ้านตน เพราะกิจอื่นทางบ้านก็มากมี ขอกราบอัญชุลี ขอให้พระสงฆ์จงเจริญ อันธาดา นิมายังพันเต อา ภุสา พาหุกิจจา มายังพาหุกรณียัง
ยัสสถานิตุเหกาลังมัญญาทา
สาธุอามะพันเต
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านทุกคนเด้
ครับ ธรรมสัญจรมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับขอให้พี่น้อง
อ
เดินทางด้วย ปลอดภัยครับสวัสดิภาพ ได้บุญนำกันหลายๆครับพี่น้องเอ้ยสาธุ โอ้เป็นผู้นำอย่างดีครับดีดีดี คุณแม่บ้านโคกสีไข่ครับ เป็นผ้าเป็น พานำครับเป็นพานำ กับประมาณนี้ครับธรรมสัญจรบ้าน โนนเรือเฮาก็ จบลง ฝากติดตามเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs>